เอาละครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมอยู่กับผมตาหนึ่งเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำ quest นะครับ ส่งแฟลชไดรฟ์นะครับหรือว่า เป็นการ trade นั่นเองนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับแฟลชไดรฟ์นะครับผมแฟลชไดรฟ์ที่เราจะต้องส่งได้นะมันก็คือแฟลชไดรฟ์ที่เราไปเก็บมาจาก map เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะซื้อหรือว่าได้จาก quest อื่นๆมานะฮะ ก็คือจะต้องไปเก็บที่ อะไรนะเมือง อากิยามะเท่านั้นนะครับผมจะอยู่ในห้อง control นะครับที่มีคอมเยอะๆตรงนี้นะครับผม ก็ไปเก็บจากตรงนั้นมานะครับแล้วพอ เราต้องหนีออกมาให้ได้นะครับหนีออกมาให้ได้แล้วก็นำแฟลชไดรฟ์นะครับ มา วางที่คลังนะครับผมแล้วก็กดไปที่ตัว นะครับผม นี่นะครับแฟลชไดรฟ์ที่ซื้อมานะครับเนี่ยซื้อมานะครับผมซื้อมาลองดูนะครับมันทำไม่ได้นะครับผม แฟลชไดรฟ์ที่ซื้อมามันทำไม่ได้เราก็จะไป เอาแฟลชไดรฟ์ที่เก็บมาตรงนั้นนะครับผมเพื่อมาทำนะครับผม นี่ครับ quest นะครับปรากฏที่ quest นะครับผมอันนี้ส่งไปอันหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็กดที่ตัวนั้น นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่กระเป๋านะครับ ว่าเป็นแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ กดไปที่แฟลชไดรฟ์เลย ตรงแฟลชไดรฟ์นะครับก็จะมีตัวเขียวๆตรงนี้นะครับผมเราก็กดเข้าไป นะครับวิธีการส่ง quest ทุกอย่างนะครับจะมีเขียวๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ปั๊บโอเคยืนยันมันก็ส่งไปแล้วนะครับเห็นไหม โอเคเราก็ทำแบบนี้นะครับให้ครบนะครับผมแล้วก็เก็บหรือว่าเก็บมาทีเดียวทีเดียว2อันเลยนะครับผมมาส่งทีเดียวก็ได้นะครับผม โอเคครับพอเสร็จ quest แล้วนะครับเราก็จะได้กล่องนะครับขนาดเล็กนะครับมาใส่ item นะครับผม ช่วยประหยัดพื้นที่คลังไปได้นะครับผม นี่ แล้วก็ได้ อันนี้ก็เป็น quest ที่มันไอ้นี่นะครับผมให้ไปเก็บนะครับ เก็บไอ้สายเนี่ยในโกดังนะครับผมที่มีเครื่องบิน นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ